ครับผม
It's video.
Yeah, bro.
เอาลงมาได้
Sure, for
Yeah, bro.
หมดได้หมดสองคน
sure.
ก็ได้มาตรงกลางสองตรงกลางสองคนมา
One shot, baby.
Was freestyle?
Yes.
ครับ
Okay, I'm fresh about the karma. All my shit designer, yeah, I got your bitch with me.
Car again, car again.
I'm a fucker like Rihanna. I don't really like it, I don't play with them drama.
สามแล้ว
If you really got problem, beat your ass like Policia. Probably got the racks, got the pack and hanging with them llama. Bitch is so bad, I call them ass and talk about the mama. Yeah, I talk about the mama. I make them so mad, but I talk about the mama. If you wanna make them make that ass clap. พวกกูอยู่กับแก๊งแล้วพวกกูก็อยากจะ cash cash พวกกู cash out แล้วพวกกูคน little bad bad. My bitch is bad พวกกูไม่อยากจะ show racks, bitch motherfucker. That's it, I'm in the Neo, bitch.
อันนี้เป็นวิดีโอ <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องกลุ่มอะไรก็ไม่รู้ วันนี้มาถ่ายอะไรครับ
มาถ่าย MV เพลง Big Bang ของกิจกรรมสสครับ
อ๋อครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมถ่ายทำนะครับ แล้วก็สถานที่กันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งน้องเขาไว้อยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ก็นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยมันจะไม่มีแสงตรงเนี้ยจะไม่มีแสงเลย เพราะฉะนั้นทีมนี้เขาก็จะมีในส่วนที่เป็นของไฟที่จะมาช่วยงานแสงอะไรครับ
ปกติใช้กล้องทากิจ
ใช้กล้องอะไรครับในโครงการบอกได้ครับ
เอ่อ บอกได้ใช่ไหมอันนี้บอกได้ใช่ไหม
บอกได้ครับ ใช้กล้องรุ่นอะไรนะครับ
ก็คือ A 6006 Sony A 6006
ตัวกล้อง
ตัวกล้องอยู่ตรงนู้นครับนู่น
อยู่ในกล่อง อ๋อก็เราก็ใช้กล้อง A6 ถ้าเราเอาไฟมาเราจะควบคุมได้ อีกอย่างตัวนี้มันไม่มีไฟอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
แน่ๆเราก็เลยเตรียมไฟมาเอง
ใช่
แล้วก็ไฟที่ใช้มันก็จะเป็นไฟที่ไร้สายครับ
อ่า
ไฟไร้สาย
ไร้สายก็คือมันมีแบต
เพราะว่าบางเนี่ยมัน
อ๋อก็
เลย
อยู่กลางแจ้งนะมันไม่มีสามารถไปเสียบปลั๊กตรงไหนได้
ครับ
ใช่
ก็จะเป็นไฟไร้สายนะครับ
เขาเรียกอะไร
เป็น LED ใช่ไหมครับ ประหยัดไฟมาก
ใช่เป็น LED ครับหรือว่าส่วนใหญ่เขาเรียกว่า
ครับเป็น LED
Aperture แต่จริง Aperture มันเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นแบรนด์
เป็นแบรนด์เป็นชื่อ
อ๋อเป็นชื่อแบรนด์
เป็น
ยี่ห้อเขา
LED
จนเรียกเป็นชื่อมาแล้วแล้วอย่างตัวนี้
ใช่คล้ายๆมาม่านะ
นี่ต่างกันไงฮะเหมือนกัน
ตัวนี้ปรับได้ไม่เยอะเท่าอันนั้นครับอันนั้นจะปรับได้ใช่
อันนี้มีสองแสง
มีสองแสง
แสงขาวกับแสงเหลืองได้ด้วย
ขาวกับ warm
เหลือง
วอร์ม
ว่าง่ายๆ
warm ใช่ครับ
มากวอร์ม
อ๋อ
ใช่
แล้ววันนี้เราจะเล่นสีไหมครับ สีม่วงสีอะไรเงี้ยครับ
มีครับมีเดี๋ยวดู
จริงๆจริงๆรถมันสีขาวมันเราก็ควรจะเล่นนะเพราะว่ามันจะได้สะท้อนกับตัวรถนะ
ใช่ใช่ ดังนั้นตัวเนี้ยใช้ได้ตัวเนี้ยครับ
อ๋อก็คือ
ตัวเนี้ยจะเล่นสีได้
ในฉากจะมีรถคันสีขาว
ใช่
ก็เลยจะใช้ไฟสีในการเล่นทำให้รถสีขาวมันแบบเหมือนกับสะท้อนสีออกมา ตัวนี้น่าสนใจมากครับ
อืม
ตัวนี้คืออะไรครับ
อันนี้
อันนี้โทรโข่ง
โอ้นี่ตัว
ตัวนี้โทรโข่ง
แพงตัวแพงสุดแล้วครับ
เอาไว้ทำมันเอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้จะเป็นไฟที่มันสามารถปรับระดับได้
จำเป็นยังไงครับ
จำเป็นตรงที่ว่าคือไฟตัวอื่นเนี่ย แสงมันจะไม่สว่างเท่าตัวนี้
ครับ
ตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะสว่างมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือมันสามารถเป็นแบบ outdoor ได้ มันมีแบตในตัวเราแบบ
อ๋อ ครับ
ยกไปที่ไหนก็ได้เลยครับ
อืม
สว่างคือเปิดปุ๊บเนี่ยคือทั้งฉากเป็นกลางวันเลย
ครับ เห็นว่าจะมีฉากที่มาจากโดรนด้วยใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ครับใช่
ฉากโดรนนี่ใช้โดรนรุ่นอะไรนะครับ
เป็นโดรนนี่ไม่รู้รุ่น แต่ว่าจะใช้กล้องเนี่ยเป็น action cam ติดเราเข้าไป
อ๋อเป็น action cam อันนี้ว่า
ใช่
DJI นี่เหรอเป็นโดรนอะไรนะครับ
เป็นโดรนไม่แน่ใจยี่ห้อเหมือนกันครับแต่เป็นโดรนแข่งพอดีมีคนรู้จักที่เขาแบบเอาเป็นนักแข่งโดรนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อเป็นโดรนแข่ง
บินผาดโผนอะไรเงี้ย
บินผาดโผน
มันไม่มีกล้อง
ก็เลยใช้ตัวนั้นเลยตอนนี้ก็มาดูกล้องที่ใช้
จะได้ไม่กรอกแหลก
ไม่ลอกแหลก อันนี้เป็นกล้องอะไรครับ
รวมตุ๊บ
ไม่ร่วง
โซนี่ A6600
อันนี้เป็นโซนี่
4 คูณ
นั่นมัน 4x4 แล้ว
100
6,600 4x4 ไม่ใช่ละนั้นโปรอะ <laughs> มาพร้อมกับเลนส์
เรียนเยอะเลยมีหลายอัน
เลนส์ 25 f2 ของไซส์
อ๋อ
ยี่ห้อไซส์ครับ
ทำไมถึงเลือกใช้รุ่นนี้กับเลนส์ตัวนี้ครับ
ก็คือ เขาเซ็ตมาแล้วครับว่ามันโอเค
เขา เซ็ตมาแล้วมันโอเคก็เลยอันนี้
ใช่ใช่ผมหาสเปคมาแล้วสเปคมันตัวนี้คือโอเค
ครับ
สเปคเลนส์กับกล้องมันก็ดีด้วย
แล้วพอใช้แล้วมันโอเคไหมครับ
ถ่ายมาเหมือนกล้องโทรศัพท์เลยครับ
ถ่ายมาเหมือนกล้องโทรศัพท์เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอบคุณโซนี่ครับ ฉากวันนี้ถ่ายอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็จะมีรถ
มีรถ
แล้วก็จะมี ประมาณเยาวชนนะวัยรุ่นนะครับที่ทำเพลง แล้วก็จะมีประมาณมีเล่นมีสเก็ตบอร์ดด้วยนะ
ครับ มีฉากรถมีฉากสเก็ตบอร์ดแล้วเป็นแบบแก๊งๆอะไรอย่างงี้ไหมครับถ่าย
ก็ไปแก๊งๆครับแต่ว่า
feel แก๊ง
feel แก๊งแก๊งเนี้ยคือแก๊งเป็นแก๊งที่ clean
แก๊ง clean
ก็คือ
คือแก๊งกินอกไก่
เขาใช่แล้วไม่ใช่ทุย
ชอบเข้าฟิตเนสไงแก๊งเนี้ยครับ
อ๋อชอบฟิตเนส
เขาเรียกว่า
ก็จะ
ไม่มุ่งพวกยาเสพติดหรือแอลกอฮอล์ครับในเพลงก็จะพูด
อ๋อ ครับ
แต่ถ้ามีก็เติม
ถึงว่า ก็หลังงานสิหลังงาน
เอ้ยเติมความแบบ
เติมความกระชุ่มกระชวย
ใช่
กินนมเปรี้ยว
ใช่
อ่า
แสดงว่านมบูด
ผมพูดถึงนมเปรี้ยว
ครับ
ฉากนี่คือทำไมต้องเอารถมาครับแล้วว่าเนื้อหามันเกี่ยวกับ การแข่งขันรถหรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์หรือยังไงครับ
เขาเรียกว่า เป็น prop ที่เป็นหนึ่งในไลฟ์สไตล์
ครับ
เพราะว่าเขาเรียก
เหมือนเป็น represent น่ะ
อ๋อ
ว่ามันก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของ ก็เรียกว่าเด็กๆหลายคนหรือว่าเป็นฮิปฮอปที่แบบอยากจะมีรถสวยๆ
ครับ อ๋อ
นะเป็นความชื่นชอบแต่ว่า
ครับ
ในแนวทางของการทำดนตรีเนี่ยก็คือมันไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ
จะสามารถทำเพลงได้แล้วก็สามารถจะมีMV สวยๆหรือว่าในชีวิตอาจจะประสบความสำเร็จมีแบบนี้ก็ได้
ครับ
อ่ะ
เอาเลยเหรอครับ
เนื้อหาแบบว่า อยู่กับเพลงทำเพลงไม่พึ่งสารเสพติด
ไม่ พึ่งสารเสพติด
อ๋อเป็นเนื้อหาก็เป็นเชิงสร้างสรรค์
ใช่เนื้อหาเป็นแบบนี้เลยไม่ต้องพึ่งยาหรอกอะไรก็สำเร็จได้ทำเพลงได้ไว้กูอยู่แต่ห้องอัดทำแต่เพลงทำสานฝันอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ
อ่
โอ้โห
ผมขอสักท่อนไหมล่ะ
า
ผมเป็นคนแต่งครับ
น่าจะหลอนแล้วล่ะน่าจะหลอนแล้วล่ะท่อนฮุกหน่อยนะท่อนฮุกก็ต้องเข้าแล้วล่ะ
เออ นี่ไงศิลปินไว้นู่นแล้วนะ
ขนาดนี้เลย
ครับ โอ้วันนี้มาทำเวลาได้ดีมากเลยครับ วันนี้วอร์มเสียงมาหรือยังครับสำหรับการที่จะถ่าย MV วันนี้
วอร์ม
ไม่ต้องวอร์มวันนี้มา
แค่ห้องน้ำ
action อย่างเดียว
ไอ้ชั้นหนึ่ง
อันนี้เป็นคนเลือกสถานที่เลยครับเลือกที่นี่
ก็พี่ๆเขาก็ช่วยเลือกด้วยครับ
อ๋อที่พี่ที่ช่วยเลือกสถานที่
ใช่ครับ
อ๋อเห็นว่าวันนี้จะมีรถด้วย นี่เป็นความคิดใครครับ
นี่ก็พี่โอ
พี่โออยากได้รถ
ตรงนู้นนะครับ
อยู่นู่นแล้วฮะอยู่ที่รถอยู่นู่นนะยาวเลย
อ๋ออยากได้รถ อันนี้เป็น
ครับมาร้องเหมือนกัน
ร้องด้วย อ๋อในศิลปินที่เราร้องนี่มีกันกี่คนครับ
ประมาณ5 คนครับ
5 คนก็คือนี่เลย
อ่ะมีอันนี้3
เดี๋ยวมีอีก
คนครับอันนั้นคนที่สี่แล้วก็อีกคนหนึ่งกำลังมาครับ
อ๋อ คนที่สี่ เอางี้แล้วกันขอท่อนที่เราร้องอ่ะสักท่อนเป็นไร
ไม่เราก็ใส่เงาเข้าไปสิ
สักหน่อยเป็นไร
โอเค
มันยังไม่ตื่นครับ
พวกกูลูกแก๊งทำกันแต่เพลงมึงก็มาดูดิเอ้ยหากันแต่แบงค์ทำกูคืนเคงคิดกันแต่เมโลดี้อ่ะไม่เคยอ้อนวอนหรือว่าขอพรให้พวกมึงนั้นมาจำกู
ไม่หรือไม่ก็แบบว่า
ถ้าเพลงไม่ดี มึงไม่ต้องฟังกูเย่ ประมาณนี้แล้วกันพี่
ท่อนไหนครับ
ไม่ได้ร้องครับมาร่วม
ไม่ได้ร้องครับ มาทำอะไรครับ
มาร่วมครับ
มาร่วม อ๋อจะเข้าฉากเข้าเฟรมด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวมาอีกเยอะเลยครับ
มาเยอะเลยเหรอ ในฉากทำอะไรครับ
เต้นนะครับ
เต้นยังไงอ่ะเต้นนิดนึงนิดนึง
เดินไปเดินมาครับเดิน
เดินไปเดินมาเท่ๆ
ครับ
แล้วแต่งตัวไง costume อย่างนี้เลย
สีดำครับ
สีดำ concept สีดำ น้องเขาไม่ค่อยอยากคุยกับเราครับ <laughs> มันเขิน
เราจะถ่ายตัวรถก่อนเลยเพราะว่าแสงกำลังดี เนาะเราจะถ่ายมันแบบว่าทั้ง เห็นรถทั้งตอนกลางวันด้วยอาจจะเก็บเป็นฟุตแบบรถมาล้อกำลังหมุนปื๊ดเข้ามาจอดอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าพอตอนช่วงกลางคืนพวกเราอาจจะยืนล้อมๆกัน ล้อมๆรถเหมือนเดิม จะใช้เป็นแบบเหมือนไลฟ์สไตล์โชว์เท่ๆ acting เฉียบๆหน่อย ประมาณนั้นครับ โอเค ฮะไม่เขา
ครับตอนนี้ รถที่จะเอาเข้าฉากก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ก็จะเป็นรถ ที่เอาไว้ใช้สำหรับ แข่งขัน drift นะครับ ก็จะมาเข้าฉาก จริงๆทำไม MV ของ ฮิปฮอปถึงมีรถถึงมีผู้หญิงถึงมีเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของอะไรขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเป็น passion ของน้องๆ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเอ้ยรถนี้มันจะต่างกันยังไงนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นตัว drift เป็นตัว drift ก็คือมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะเอาไว้ drift อย่างเดียวนี่นั่งไม่ได้เลยไว้ drift อย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ก็จะมีการ drift โชว์หรือเปล่า
ได้ จะได้
อันนี้โดนนะนักบินใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าส่งข้อมูลเหรอ
นี่เป็นนักบินเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มีแผนการบินสำหรับมุมถ่ายวันนี้ยังไงบ้างครับ
วันนี้เหรอครับ
ถ่ายซ้อนถ่าย
ครับ
ก็เอาตามใจโปรดิวเซอร์นะครับ
ตามใจโปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ว่าไงก็ว่างั้นนะฮะ
ผมบินไปหยิบข้าวมันไก่ที่ท่าแพได้ไหมครับแล้วก็บินกลับมา
อ่า ได้ครับ
จริงเหรอ
ได้ครับ
แบบโดรนนี่คือเขาจะแยกระหว่างโครงกับตัวกล้องใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เป็นโดรนประกอบนะครับ เป็นโดรน racing มากกว่านะครับเนี่ยเป็นโดรน racing นะครับ
โดรนประกอบ อ๋อเป็นตัว racing
มันไม่มียี่ห้อนะ
racing ต่างกับโดรนทั่วไปไงครับ
racing มันต่างจากโดรนถ่ายภาพก็คือว่ามันซิ่งได้ครับ
racing คือซิ่งได้ โอ้ my god ก็คือเป็นสายแข่ง
เป็นสายถ่ายนี่แหละครับ
อ๋อเป็นสายถ่ายนะครับ แต่ไว้สำหรับ
ครับแต่ว่าเป็น
ผาดโผน
มันจะเข้าที่แบบว่าที่โดรนถ่ายภาพธรรมดาทำไม่ได้นะ
ได้ถ้าเป็นของพี่ไว
มันจะ
อ๋อ
ทำได้มากกว่า
ครับ
ครับ ถ้าเป็นรถก็คือเปรียบเหมือนรถ drift อะครับ
อ๋อเหมือนรถ drift วันนี้
ถ้าเป็นโดรนถ่ายภาพมันก็แค่เป็นรถบ้านอ่ะ
ครับอ๋ออันนี้ก็คือเหมือนโดรน
ครับ
drift กับ
ใช่
รถ drift นะครับอ๋อวันนี้โอ้อยาก
แล้วก็ต้องมีโดรน drift ด้วย
นี่คือโดรน drift
ใช่
นะครับ
แล้วก็พอจอเสร็จปุ๊บก็อาจจะเป็นเด็กเดินลงมา
เดี๋ยวเราจะมา drift กันครับวันนี้
เดี๋ยวก็จะมาดูที่รถกันอีกรอบนะครับ จะเป็นรถ drift
ขอละ ขอละเฮ้ยขอได้
Do it, guys. It's your boy MADDO.
Yeah.
We are on the town. It's here next time. We are running this shit town. You know, you guys gotta shake that. สวัสดีครับ ผมชื่ออรุณมนันดาครับ ตามคลิปที่เคยได้แชร์กันไว้นะครับ
กับเคนน้อยเห็นพูดว่าสี่ภาษา
ตลกตลกกับเคียนน้อย ห้าภาษาครับผม
ห้าภาษาขอภาษาแรกครับ สวัสดี
ภาษาแรกภาษาไทยเนาะสวัสดีครับ ผมชื่ออรุณมนันดาครับ
ภาษาที่สอง
ภาษาที่สองภาษาเนปาล नमस्ते मेरो नाम अरुण मानन्दा हो อินเดียนะครับ मेरा नाम है अरुण मानन्दा พม่านะครับ
เออ เออ
ကျွန်တော်နာမည်อรุณมานันดาอังกฤษนะครับ Yo guys, what time is now? I think maybe evening. Good evening. My name is Arun Mananda. Yeah, and the last one แถมให้จีนวอ
เจี้ยว
เจียวมานันดาวอเจียวอรุณวอเชียงมานันดาครับผมขอบคุณครับ
นี่ท่องมาเลย ในร่างกายนี่ชอบส่วนไหนของตัวเองที่สุด
ก็ต้องเก็บไว้นิดนึงครับ
ต้องเก็บไว้นิดนึง
นิดนึงนะครับพี่ นิดหน่อย นิดหน่อยครับ ไม่เท่าไหร่มากครับ
เอางี้เหรอในหน้าเนี่ยชอบตรงไหนส่วนของตัวเอง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตาคิ้วจมูกปากลิ้น
สงสัยจะเป็น ดั้งมากกว่าครับ
อ๋อชอบดั้งตัวเองทำไมครับ
ชอบหน้าตาของผมเหมือนป๊าป๊าผม
ชอบเอาดั้งไปมุด ชอบ
ผมรักพระป๊าผมมากครับ
โอ้ป้าชื่ออะไรครับ เอ้า <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม
ทำไปนิดนึงทำไปนิดนึงเอาปานๆนิดนึงครับปานๆหน่อยนึงปานๆหน่อยนึงเออโอเค พี่
ทีนะ5 ที
เราหันหน้าขึ้นไปเล่นกับโดรนบ้างก็ได้นะครับ หันหน้าขึ้นไปเล่นกับโดรนบ้างก็ได้ เฮ้ยเอาของใครมา อ๋อโอเค
No break, no gate, can't tear, no more. Big wave, big tree, come from.
อีก 2 นาทีนะครับ ตอนนี้โดรนจะบินขึ้นแล้วนะครับ และโดรนเนี่ยสามารถบินได้ 3 นาทีด้วยกันนะครับ เป็น 3 นาทีที่มีคุณค่ามากๆ
สองไฟยิงพลังใน Netflix อยู่ในสตูดิโอทำเพลงเป็นอาชีพเพื่อคือเป้าหมายปลายทางของชีวิตและวงการตั้งแต่ high school Who the fuck are you?
โอเคครับ โอเค พี่เบิร์ดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ กล้องมันติด action แล้วนะครับ acting เลย acting เลย บินแล้วครับ ดีเอาความสูงประมาณนี้ก็ได้ครับพี่เบิร์ดอยู่ข้างหน้าเขาครับพี่เบิร์ด สวยเลยครับพี่เบิร์ด สวยครับ acting ใส่เลยครับ เล่นกับโดรนเลย